อ่ะ สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้เรามาเล่นเกม Mirror's Edge อ่า มาเล่นเกม Mirror's Edge ก็มาอยู่กับอาหมวย สายซิ่งฮะ <laughs> ก็ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ อ่า ขอโทษนะฮะที่ หายไปนานเนาะ โอ้โห คือหายไปตั้งสองสามวันนะ ก็ มีเรียนปั่นงานนะครับผมก็ขออภัยนะฮะ ที่ไม่ได้ลงคลิปก็ ไปแล้วก็ไปลงกันเลยดีกว่า <laughs> เราก็ไปลง <laughs> ไป let's go โอเค แล้วก็มาต่อที่เดิมนะ นั่นไงถีบสักหน่อยไหมเรา อ่ะ โอเค แล้วก็จะ ไปทำภารกิจกันต่อนะฮะ อันนี้มีสองอัน แล้วก็จะไปทำโอ้โห ภารกิจอยู่นู่นนะฮะ ไป แล้วก็จะไปนู่นกัน โอเค เดี๋ยว ขอปรับก่อน ขอปรับก่อน อันนี้เสียงนะฮะ อ่า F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  โอเค ปรับ ปรับ อ๋อ โอเค โอเค นี่ฮะ มา เนี่ย เริ่มด่านเดิมเปล่าวะ ไม่น่าจะได้อันเดิมนะ ถ้าอันเดิมนี่เฮี้ยเลยบอกคำเดียว โอเคมากนะฮะ เพราะผมอัพมานี้สองมาละ ผมก็ตกกระจาย มีชุดใหม่ปะ โอ้โห เปลี่ยนเพลง มาไป ไปกันเดี๋ยว เดี๋ยวซ้าย กินมาก กินทรัพยากรเขามาก อ่ะ แล้วเป็นบางอันพอฮะ โอเค เซฟ แล้วเป็นบางอันพอ ไม่ไหว อันนี้คืออะไรอ่ะ โอเค เราไปกันเลยดีกว่า ต่อจาก part ที่แล้วนะฮะ โอ้ยเชี่ย โอ้โห ลงอย่างนี้เลยเหรอ
Runner, I have a job for you. This package contains a small statue which has quite an affectionate value to me.
ห้าสิบหกวิ
I'm giving it
ห้าสิบหกวิ
a token.
อ่า ไป
Don't break it.
โอเค กูวิ่งแล้ว
I'm not sure he remembers what the statue means
โอเค โอเค โอเค
what it used to signify. I mean, we were young back then.
รับภารกิจ เสริมกันฮะ
We were different people.
สักอันหนึ่ง
We had
เปิดเกม
dreams. We had places to go, things to see.
มา
This was before the riots, of course.
ตรงนู้นนะฮะ
Our friends died that day, and it feels like we've spent the years afterwards trying to block It out of our minds.
โอเค ไป
After the riots, we spent a week holed up in my apartment. The statue was standing on the table in my living room.
เปิดประตู
We used to joke about it
เชี่ยไปทางไหนวะ
present for all our conversations,
โอ เค
looking at us with unseeing eyes,
สิบเจ็ดวิตรงนั้นนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหเชี่ย
and hearing, still remembering everything.
จะทันปะวะ เชี่ย
I hope that when he
โอ้ยไม่ทันแล้ว
what he used to
กูจำได้กูเคยเล่นผ่านแล้วไม่ใช่เหรอวะ
things must change.
เออ
But it's not worth it if he doesn't change too.
ไม่ทันนะ
Damn it, you've ruined everything!
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันจะไปทำภารกิจก่อน กูนี่เล่นมาเยอะแล้วไปเราไปทำภารกิจหน่อย
Logo on the side. I'm halfway there already. Let's see if you can catch up.
โอเค เราต้องไปตรงนู้นนะฮะ กลับไป เฮ้ยตรงนี้มีอะไรปะไม่มีเราต้องไปนู่นนะโอเคกูไม่ไปตามมึงหรอก แยกทางไปเองอ่ะ อ่า โอเค เอ๊บ ได้ละหนึ่ง เอ๊บ ปะ เอาหมวยวิ่งเร็วโอ้เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเจอแล้วอันนึง อุ้ย สะดุดแค่เนี้ยไอ้นี่มึงมึงมึงเป็นใครอะทำหน้า ทำหน้าตาใส่กูนะอ่าเปิดอีกอันนึง โอเค ไปครับตาย โหสูงไม่ใช่เล่นเลยนะ อ่าน่ะ โอเค กระโดดอุ้ยเชี่ยเลยปะอืม เกือบเลยนะฮะเกือบเลย เปิดประตู กูจะไปทำภารกิจมึงเข้าใจปะ เฮ้ยอึ๊บ อันไหน ไอ้นี่นี่หว่า อุ้ยเชี่ย ไอ้เหมือนมึงอ่อนแอโปกเปียกจังวะ ปะ เราก็จะไปทำภารกิจกันฮะภารกิจ
So it seems this is your lucky night.
เนื้อเรื่อง
Why? I found an open window.
ผมข้ามได้ปะ
Easy way in.
ผมไม่อยากดูหน้ามันอะ ผมรู้สึกอยากเตะหน้ามันอะมันให้ไปไหนแล้วก็ไปแค่นั้นเนี่ยไป
Faith, I heard about the open window.
วิ่ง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 โอเค
Cleaner forgot, but I don't think so.
กระโดด
Be careful.
อืม ไต่เชือก
Not her specialty, is it, being careful?
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
For it and let
อืม หน้ากระแทกพื้นเลยนะฮะ เฮ้ยเกือบตาย มาครับ โอ้ย แหม่ ต้องตายนี่ไปใช่ปะ ตายไปไปสิ เปิด เราเข้ามาในไหนเนี่ย วิ่ง วิ่งดิ วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ
Good. There might be a few employees around burning the midnight oil.
โอ้ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย อย่างนี้ก็ไต่ได้เลยเหรอ
KrugerSec.
แล้วเหมือนเราจะเข้ามาในไหนสักอย่างนะฮะ
Heads up, I got plenty of commotion below.
เฮ้ยกระโดด
Zek, motorcade arriving, enforcers everywhere. What?
เฮ้ย
I'm <sighs> liking this room less and less.
ขึ้นไป
You'll like it better when we're done, Noah.
แล้ว เรา เราต้องไปไหนเนี่ยออกไปข้างบนนะฮะ ไป
I hope so.
อึ๊บ
The agricultural department occupies the top floors. Fastest way up is to use the elevators.
อ้าว แล้วจะขึ้นไงอ๋อทางนี้ อ๊บ ไอ้เหี้ย แม่ โอเค เอาไป ไป ขึ้นข้างบนเหรอ เฮ้ย อ้าวอ๋อต้องไปนี่นะฮะ มาไปไต่กลับไปขึ้นไป ไม่เชี่ย <laughs> กระโดดเกาะโอ้โห อาหมวย โคตรจ้าบ มันต้อง โอเค ไปไวๆหน่อยดิเจ๊ เจ๊ไปไวๆหน่อยสิ โอ้ช้าว่ะ ไปครับวิ่ง
Once you find the elevators, you can climb one of the shafts or free ride one of the carts up.
เปิด โอ้โห ง้างอย่างนี้เลยเหรอเจ๊ ขึ้นมาข้างบนใช่ปะ เอ้ยกระโดดเกาะอือหือ เกือบได้เป็นซาก เกาะนี่เหรออ๋อเกาะนี่ เออ หันกลับหลังไปเจ๊โอเค
I sent the request three days ago.
เหมือนมีคนอยู่ในนั้น เฮ้ย
It will be seen to. Anything else?
<laughs> เหมือนไม่มีคน
Actually, yes.
เหมือนตำรวจ จะ
Yesterday I happened on a project
ตามึงบอดแล้ววะกูถามหน่อยไม่เห็นกูเนี่ย
and some of the ethical implications of what I found were troubling.
What goes on at Kingdom is no concern of yours.
ตำรวจตาบอดนะฮะ
Promised full oversight, and from what I can see, their research pertains to what we do here.
If you value your position, you will not do that.
เย็ดเค
Understood, sir.
เฮ้ยเฮ้ย
I'm happy to report that we finalized the grid link transfer.
กระโดดเออ
Excellent.
ไปครับตายตายไปครับตายไป ครับ
I found a way into agricultural, and
ตึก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  ตึกตึก
I think Abel Kruger is here.
พังออกไปแล้วต้องไป
We should abort the...
อีกชั้นหนึ่งเหรออ่ะไปก็ไปครับ เฮ้ยกระโดด
I'm finishing up.
เอ้ย
All right.
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะ
Like I can stop you anyway.
อ่ะเก็บไว้ก่อน
Icarus, keep us updated on any changes outside.
ไม่รู้อะไรก็เก็บ ไว้ก่อนกระโดดอึ๊บโอ เค
Faith, you want to find the offices next.
แล้วก็ โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะ ว้าว ได้มากันแล้ว ขึ้นไปข้างบน บาย เลี้ยวซ้ายมากูยังเลี้ยวอย่างคนปกติไม่ได้ เลี้ยวอย่างคนปกติไม่ ได้
I wonder what Gabriel Kruger is doing in bed with the Mortel family in Elysium.
ไปครับ นี่โอ้
The less we know about that, the better.
โห กระโดดอือหือ
Information is power, Noah. For some.
อุ้ย กระแทกประตูไอสัตว์ ใสเกินมากูมองผมเมื่อกี้ผมมองไม่รู้เรื่องว่าเป็นประตูนะ ไม่เป็นประตูกระจก กด E ใช่ปะโอเค นะครับ เหมือนมีคนคุยกันอยู่ทางขวานะ
What's the data we're grabbing again? Sorry. That Faith
ลงไปอ่ะ
is grabbing while I
อ่ะไป
A new enzyme.
ไปต่อเรื่อยๆฮะ
Nutritional enhancer, Raposa
เลี้ยวซ้ายโอเค เปิดเอาไป เมื่อไหร่กูจะได้สู้เนี่ยเอาหมวย
I know the office area.
Good. Connect any terminal in workroom four H. The shotgun will do the rest.
กูต้องไปข้างบนไม่ใช่หรอกูจะลงมาทำไมอ่ะ กูหาทางไปเองก็ได้ ไม่ไงดิอ่าผมไปทางนี้นะ นี่ไง สวย โอเคเราต้องขึ้นไปข้างบนแล้วกูจะลงมาหาเตี่ยอะไรวะ กูลงหรือกูขึ้นมา เอองงวะ กระโดด เออ อือหืออันนี้ไง ที่ควบคุม
Firing the shotgun.
อะไรไปแปะวะน่ะ
Good. Successful grab confirmed.
เฮ้ย เฮ้ย
No.
จี ไอ Joe
There's someone else here.
จี ไอ Joe มายังไง
They're running.
จี ไอ Joe ระเบิดห้องแล้ว ปัง
Sorry. But I want to take a look.
อ้าวกูต้องวิ่งหนี จี ไอ Joe ใช่ไหมเหมือนมันลักข้อมูลนะเอ้ย สาม จี สี่ บี สาม จี ว่ะ สาม จี
Had it been me, it isn't. Faith,
ไอ จี ไอ Joe กำลังมาหาเรานะ
I want you back here alive and safe,
พี่ จี ไอ Joe มาละ มาก็มาดิ จี ไอ Joe จี ไอ Joe ก็มาดิคิดว่ากลัวเหรอ เฮ้ยมันจะมาหรือเราหรือมันกำลังหนีเรา สรุปมันกำลังมาหรือมันกำลังหนีเรา โอเค กูมันกำลังหนีกูแน่เลย ไม่ใช่กำลังมาหาเรานะไอ้เหี้ยหนีกู
This area is different.
เปิด ประตู
What are they doing here?
Faith, what
กด
contact here?
มีช็อตเฮ้ยฉาก cutscene นี่กูอยากดูฉากอย่างนี้ ฉากอมวยฉากที่เห็นอมวยอะเออ เฮ้ย อ้าวอมวย อือหุ่นดีเหลือเกิน ยังไงยังไง เจโจอะ เจโจพกมีดด้วยอมวยไม่พกปืนนะ ไอ้รองเท้าแดงอะ อะขยองอะขยอง ค่อยๆย่องอันนี้อ่ะชิบหายแล้วไง ไอ้จีไอโจเห็น
The results we're seeing from every facility.
เฮ้ย
Get you here, Mister
เป็นไปได้ไงวะ
What the? There.
เอาหมวยกูหายปะ เหลือแต่จีไอโจไว้
Director Mira, activate the alarm. Deal with him.
สั่งอีผู้หญิงไปฆ่าล่ะ หลบอยู่เนี่ย เฮ้ย จี ไอ โจอ่ะ จี ไอ โจอ่ะเฮ้ย นี่ โอ้ย จี ไอ โจโดนต่อยหน้าไปทีนึง จี ไอ โจสู้หญิงไม่ได้เหรอยังไง กูรู้เลย
Wait! I need him alive. What was that in his hand?
ใส่ชุดอย่างเท่อ๋อแต่สู้ จี ไอ โจไม่ได้เอาชัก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  ตาย
Cyanide.
What a waste.
เอาละ
What's that thing?
ได้เวลาวิ่งละหยิบปุ๊บแล้วกูวิ่งเลย อันแน่เอาไปแล้ววิ่ง วิ่งดิ โอ้โห จ้าบจัด
Later, I need an exit.
ก็กูได้วิ่งแล้วแหละ โอเคเปิด โอ้โห ชิบหายเหมือนกันนะครับบอกเลย <laughs> กูนี่แหละชิบหายมาแล้ว ไอเจโจมา เชี่ย เฮ้ยเชี่ย ไปแล้วกูวิ่งแล้ว ว้า เฮ้ยเชี่ยกูจะกระโดดทำไมเนี่ย อืมกูจะโดดหาที่อะไร จะกระโดดทำไมวะเนี่ยโอ้ กูดูแล้ว cutscene มึงอะ เราต้องสู้ฮะเราสู้ไอ้สองคนนี้ก่อน เฮ้ย เอ้ยต่อยนี่เอาดิ มาแล้ว วิ่งต่อโอ้โห โอ้โห ยังไงอุ้ยยิงกูแล้วมันยิงกูแล้วกระโดด ทะลุกระจก เออเฮ้ยทำไมอะ ทำไมอะเจ๊เจ๊ต่อยกับอุ้ยต่อยไข่ด้วยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยต่อยต่อย นี่เตะน่ะอุ้ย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 สไลด์ เตะขาล่วงเลยเฮ้ย เตะต่อย ทำไมอะเตะไข่ด้วยวะว้า โอ้ย ทำไมอะเจ๊ เจ๊อะเจ๊อะทำไมอะมีปืนมี เฮ้ยกูได้สู้แล้ว เฮ้ยต้องทะลุกระจกไปเออ อะ ทำไมอะ เฮ้ยทำไมกูชกอะไรของกูเนี่ย เตะหน้านี่ โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย อ้า กูวิ่งแล้ววันนี้
Faith, I see you. Get down to the floor below and I'll shoot you off.
โอ้ย ไม่โดนกูหรอก
Line out. Get out of there.
วิ่งโอ้โหเชี่ยเชี่ยเยอะจัด เยอะจัดไปแล้วกูอะไปหนีแน่แล้วโกยเลยโยม โอ้โหจังหวะนี้ ยังไงจังหวะนี้
She's out, Noah.
ไปครับวิ่ง
Good.
โกยเลยโยม
Both of you get back here.
บอกคำเดียวว่าโกยแล้ว ครับ
The other side of the fuse.
โกยแล้วโห มีเบาะนุ่มๆให้ลองตูดกูโย
The whole city's on alert. The grid is on fire. Whatever you did really stirred the nest, Faith.
โอเค
I've been telling you for years, we don't do runs against KrugerSec.
เอ้ย ประตูนี้เข้าได้ไม่เข้าหรอก
And then what you get out.
มึงจะเข้า ทำไมอ่ะ
I don't know why I bother.
เราต้องวิ่งฮะ ต้องไปเรื่อยๆโอเค วิ่ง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 หมวยวิ่งหมวยหมวยวิ่ง โหเยอะจังวะ
Icarus, what's your status?
อือหือเยอะจัด
I've let off most of the pursuit. Now I just need to shake off the rest. See you soon.
อึ๊บมาเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้อันนี้ โอเค ไปครับไปเรื่อยๆโอ้ตรงนู้นตรงนู้นจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เลี้ยวขวา โอ้โหเอาหมวยกูแม่ง
Your casing,
สุดยอดว่ะ
but eat a casing.
เอาแล้ว เออ ภารกิจสำเร็จแม่ กระโดด อืมไป เฮ้ยเกือบตายเหมือนกันนะ ให้กูทำอะไรเนี่ย เอาซะกูเกือบตายเหมือนกันไอ้ลุง
What the hell, Faith?
It's good to see you too.
Look, you keep this up, I swear you'll be dead in a month.
All's well that ends well. I got this.
This isn't from here.
Neither was the guy who had it. He died for it. Could be worth enough to settle things with Dogen.
เฮ้ย มันให้อะไรไปวะ
Yeah.
อ่ะเมื่อกี้หลุดนะฮะโอ้โห ดีนะยังกลับมาเดิมได้ ขออภัยนะฮะมันหลุด <laughs> เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ กระเป๋าเหมือนเดิม ผมอัพท่าได้ละมา อืม combo เราจะใช้ combo กะ อันนี้หลบ อันนี้คืออะไรอ่ะเตะ เฮ้ย อันนี้คือเลือดนะฮะ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ เนี่ยมันเป็นรูปตัวคนอะ <coughs> ไม่รู้อะ อัพนี้ด่ะ โอเคเฮ้ยอัพได้กันปะไม่ได้นะฮะขี้งกอะ <laughs> ขี้งกมาก ให้กูอีกอันนึงก็ได้นะ เราต้องไปตรงนู้นต่อนะฮะ ไปไงโอเค ให้ข่วยอะต่อยแม่ง โอเค ลงเราต้องลงว้า ว้าอะ สะดุดสองรอบเลย ไอ้ไอ้ชี้ผิดทาง มาทางนู้นฮะ โอ้โหโหโหกระโดด น่ากิ้งกิ้งอุ้ย เฮ้ยตรงนี้มีว่ะ สักอันหนึ่ง อึ๊บ โอเค เฮ้ยอันนี้อะไรอ๋อไอสัตว์ไฟ มาฮะ โห ลูดลงไป เพื่อความปลอดภัย ไปยาวๆครับ ข้างบนนี้มีอะไรปะ โอ้โหมีแต่ถนน ให้กูขึ้นไปข้างบนใช่ปะอ่ะได้ โอเค เอ๊บ ไปครับ อีกภารกิจหนึ่ง โอเค โอ้โอ้กระตุกกระตุก โอ้ไอ้เหี้ยให้กดตรงนี้ก็ไม่บอก กด F อุ้ย
Nice one. Thanks, Nomad. I'm on my way.
กด F
Thought you'd like it.
เพื่อ อยู่ดีก็ช็อตเฉยเลย เฮ้ยประตูตรงนี้ อ้าว ตัวตรงนี้ไปได้ปะ ไปอ้ว โอ้โห อาหมวย ล่วงแค่นี้ แล้วไข่มันถามทางแล้วท่อมากั้นไว้งั้น
Profile,
บ้าเปล่า
slowly building their rep. Guess that's changing now.
อืม กระโดดกระโดด
We have a runner here, Control, not good.
เฮ้ย ทำไมอ่ะ เอ้า กู ขอโทษครับ ขอโทษครับ โอเค เฮ้ยชิปหายแล้วไง วิ่งไปโอเค โอ้โหไกลเหมือนกันนะ นานนะ part นี้ ไม่เป็นไรไม่ได้ลงคลิปนานเอาแม่งนานๆเลย
All right, I'm in position. I'll wait for you here.
ไม่รับไม่รับงาน กูไม่รับ งาน
Where are you?
กูยาวงานนู้น
Oh, hey, Noah.
งานเดียว
Faith is helping me out with something.
วิ่งฮะวิ่ง
Again? Now what?
เฮ้ยโอ้
Sorry, but the less you know, the better.
โอเค
It's for a good cause, though. I promise. I swear I'm running a goddamn zoo. Come talk to me when you're done, Faith.
ไปไต่ไต่ไต่ ไต่ท่อฮะ อาหมวยไต่ท่อ เอ๊บ มันขึ้นนี่ใช่ปะ เฮ้ยกระโดดโอเคเฮ้ยตรงนั้นมีอันหนึ่งไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บก่อน ไม่เข้า กูไม่รู้แม่งจะออกไปไหน เปิดประตูเปิดไปทำเฮียอะไรขึ้นนี่ โอ้หลอนอีกแล้ว มาหาใครอ่ะ ไอ้หน้าหล่อนี่คือใคร
So what's happening?
ไม่ฟังเสียเวลาไปแล้ว เออ กระโดด อ่ะเอ้ย ทำไมอ่ะเจ๊ โอ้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  อันไหนไอ้ไอ้ดำ ตำรวจเหรอ คิดว่าผมกลัวตำรวจ คิดว่าผมกลัวเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้ายโอ้โห มึงเบาๆเป็นไหมฮะอีอีนี่นี่ต้องเจอกูเฮ้ย โอ้โหไอสัตว์นี่ ตรงนี้มันบังอ่ะมันบังอ่ะเมื่อกี้เกือบเห็นแล้ว อูฉากเขาสวยเลยแบบกิ้งตัวเตะหมุนกลูกกระเตะเปาะ นี่นะมันบังอ่ะอืมเสียดาย
I'm at the antenna, Nomad.
อุ้ย มือกูจะขาดปะ
Wrap this out.
เสียวมือขาดชิบหายเลยมันอะไรหมุนๆเนี่ย
There! It worked!
อุ้ย
Shutting down.
Yeah, count one for the good guys. And K-Tech is sending reinforcements.
อ้าวชิบหายแล้วไง
You should clear out fast.
มาตามมันไปฮะ ตามแดงๆนี่ไปเดี๋ยว
Really hope you're not around that antenna anymore.
รัศมี เอ้ยเอ้ยอีกอันนึง เราต้องออกจากวงมันนะ โอเค
Get away from the scanners and they'll lose you eventually, Faith.
ไป วิ่ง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  กระโดดโอ้โห เกือบตาย กูว่าเกือบตาย อย่างนี้ใช่ปะ โอเค ไปครับ มันก็ตามกูได้นี่แม่งกล้องวงจรปิดเต็มเลย ให้กูลงนะฮะโอ้ยลื่นอืมหัวทิ่มเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ ถูกจับได้เหรอ คุณถูกจับได้เหรอ ก็ ไม่เป็นไรฮะอ่ะก็จบไปแล้วกับอีก part หนึ่งนะผมกับเกม Mirror's Edge ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ก็ ก็ไอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลา ว้า ก็ลากันไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม